หลอนก่อนนอน EP พิเศษฮาโลวีน สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยครับ ตอนนี้คุณในช่องอ๋องเอง ต้องบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะทำรายการนี้ขึ้นมาได้นะ ก็คือไม่ใช่อะไรทุกคนด้วยวันนี้เป็นวันฮาโลวีนนั่นเอง ก็จริงๆผมก็ไม่รู้นะ คือตอนแรกคัดรายการความคิดผมอยากได้ที่เป็นสไตล์เกี่ยวกับผีฮาโลวีนอะไรแบบนี้ ซึ่งจริงๆเราไปหาดูมันก็จะเป็นส่วนมากเป็นการ์ตูนเป็นการtrick or treat อะไรแบบนี้ซะมากกว่า ซึ่งจริงๆผมมาเจอจริงๆอ่ะสำหรับคือช่องของ F O พงพิทักษ์นั่นเองทุกคนก็คือผมรู้สึกว่าจริงๆอ่ะเรื่องราวเนี่ยด้วยตัวเราเองก็ยังไม่รู้เรื่องราวนี้มาก่อนจริงๆสำหรับฮาโลวีนเกิดขึ้นได้อย่างไรและประวัติความเป็นมาเป็นอย่างไรนั่นเองทุกคนที่เรารู้กันทุกคนก็จะรู้แค่ว่าฮาโลวีนเนี่ยทุกคนจะร่วมกันแต่งกายเป็นผีถูกไหมแล้วก็อาจจะแบบไปขอขนมอะไรที่สำหรับเด็กๆสนุกสนานกันไป ซึ่งเรื่องราวความประวัติความเป็นมาจริงๆอย่างเงี้ยไม่รู้เลยจริงๆเลยคืออยากจะรู้มากตอนนี้ก็เลยเข้ากับฮาโลวีนพอดีก็ได้รายการหลอนสุดสัปดาห์นะทุกคน EP Special นั่นเองสำหรับประวัติที่แท้จริงของฮาโลวีนไม่ใช่ตะเกียงหัวฟักทองจากช่อง F พงพิทักษ์นั่นเอง เรื่องราวจะเป็นยังไงถ้าเกิดใครยังไม่รู้หรือไม่รับทราบจริงๆก็ไปร่วมรับฟังพร้อมกันเลยดีกว่าทุกคนเดี๋ยวไปกันเลย
หลอนสุดสัปดาห์ special เฮ้ย special วะวะเออ special ก็ได้หลอนสุดสัปดาห์
สอนสุดสัปดาห์ special special
special วันฮาโ
แต่ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนเชื่อไหมผมไม่เคยเห็น F ภาพนี้มาก่อนสำหรับ F รูปร่างที่แบบผอมเพรียวขนาดนี้ทุกคนยังชินกับภาพปัจจุบัน
วีนที่มาเป็นยังไงและ Jack O'Lantern คือใครครับผม
แจ็คโอแลนเทิร์น
เฮ้ย นี่ฉีกกฎเลยนะ คือหลอนสุดสัปดาห์ปกติเนี่ย เราจะเอาเรื่องที่มีเค้าโครงความเป็นจริง หรือมีแบบหลักฐานในหน้าประวัติศาสตร์ว่า เฮ้ย มันมีอยู่จริงนะ หรือมันอาจจะมีอยู่จริง
ส่วนมาก
แล้วก็เอามาใส่ทฤษฎีต่าง
คือจริงๆนะสำหรับที่เราเคยชินใช่ไหมก็จะเป็นผีในหัวฟักทองอะไรประมาณแบบนี้ หรือบางที่อาจจะแบบขี่ม้าอะไรแบบนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นการตกแต่งด้วยเข้ากับยุคสมัยปัจจุบันหรือเปล่าแต่ประวัติความเป็นมาจริงๆอ่ะเราไม่รู้จริงๆก็รู้แค่ว่าทุกคนก็มีแม่มดมีอะไรแบบเนี้ย
ต่างนานามากมายแต่นี่คือขอพูดต้นรายการเลยว่า
ที่เราเห็นกันโดยประจำ
นี่คือเรื่องที่เป็นตำนานล้วนๆ เป็นเรื่องเล่าและเป็นตำนานที่แท้จริงของวันฮาโลวีนนี้
นี่คือตำนานจริงๆ
80-90% ไม่รู้หรอกครับว่าที่มาที่
ต้องบอกอีกทุกคนนะสำหรับรายการนี้เป็นรายการเมื่อ 6 ปีที่แล้วเลยทุกคน ซึ่งก็นั่นแหละเราก็จะเห็นรูปร่างของ F ก็คือจะเปลี่ยนแปลงไปสำหรับใครที่เป็น FC ของ F พงพิทักษ์ก็อาจจะเคยเห็นกันมาอยู่แล้วใช่ไหมแต่ผมมาด้วยความที่ F พงพิทักษ์เนี่ยผมมารู้จักจริงๆ ก็เริ่มมาจากปีมคุงนั่นเองทุกคนดังนั้นก็คือย้อนกลับไป 6 ปีบอกตรงๆก็บอกกันตามตรงเลยคือ อาจจะคุ้นเคยเห็นหน้าบุคคลคนนี้แต่ไม่รู้ว่าเขาคือ F พงพิทักษ์ประมาณนั้นเลยก็คือนั่นแหละก็ตอนนี้ก็คือกลายเป็นว่าเรามารู้จักในรูปแบบของแก๊งหมูสับประมาณนั้นก็เลยทำให้แบบรู้สึกว่าฟังแล้วก็รู้สึกเอฟก็เป็นคนที่น่าสงสารหรือแบบเป็นคนที่น่าสนใจอีกคนนึงเลยทีเดียวถึงแม้จะแบบเขาเรียกอะไรรูปลักษณ์ในการแสดงหรือ character จะค่อนข้างที่แบบออกมาให้ทุกคนเห็นดูแบบเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรทุกคน แต่ผมรู้สึกว่าเนื้อหาหรือประวัติความเป็นมาหรือเรื่องราวของเอฟอ่ะมันก็น่าสนใจอยู่ประมาณนั้น แต่ก็วันนี้เราอยู่ในธีมฮาโลวีนไงก็มารับฟังประวัติกันจริงๆดีกว่าทุกคนเดี๋ยวจะแบบมั่วซั่วไปหมดตอนนี้ไม่รู้จะไปไหนแล้วประมาณนั้นนะ
จริงของวันฮาโลวีนเป็นยังไง แล้ววันนี้ถ้าเกิดกูพูดติดๆขัดๆหรือว่า ลิ้นมันเปรี้ยๆไงต้องขอประทานอภัยจริงๆคือไอ้เหี้ยกูยังไม่หายป่วยแต่กูก็ไม่อยากทิ้งคลิปประจำสัปดาห์กูขยันแค่ไหนเห็นใจกูเฮ้ยไอ้สัตว์อ่ะขี้เกียจบ่นละไปดูกันเลย
แต่ สไตล์การพูดอะไรแบบนี้ค่อนข้างแตกต่างจาก
วันที่ 31 ของทุกปีหรือว่าวันฮาโลวีนเนี่ยพอผมพูดชื่อนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนหรือว่า
ปัจจุบันนะ
80-90% เนี่ยจะต้องรู้จักอย่างแน่นอนว่าวันฮาโลวีนมันคือวันปล่อยผีที่มันเป็นเทศกาลของต่างประเทศโดยให้มีการแต่งตัวเหมือนผีหรือปีศาจและเดินไปเคาะประตูตามบ้านต่างๆพร้อมกับพูดว่า
อ่ะฮะ อ๋อใช่มันคือวันเทศกาลของต่างประเทศอันนี้คือรู้ ใช่
trick or treat และหลังจากนั้นก็จะได้ขนมมาซึ่งส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าก็น่าจะรู้จักกันประมาณนี้แต่ประวัติจริงๆของวันฮาโลวีนเนี่ยมันเป็นเพียงแค่กิจกรรมการแต่งตัวให้เหมือนผีหรือปีศาจและไปขอขนมแบบนั้นเหรอครับถ้าตามข้อมูลที่ผมขอมาผมขอบอกตรงนี้เลยว่าไม่ใช่ครับถ้าเอาตามข้อมูลประวัติของวันฮาโลวีนจริงๆเนี่ยเขาได้บอกไว้ว่าในวันที่
Trick or treat อ่า ใช่ เหรอนั่นสิ มันต้องมีอะไรมากกว่านั้นจริงๆผมรู้สึกว่าไม่ใช่
31 ตุลาคมในยุคสมัยก่อนชาวเซลซึ่งเป็นชนพื้นเมืองเผ่าหนึ่งในไอซ์แลนด์เขาเชื่อกันว่าในช่วงเวลาก่อนปีใหม่1วันหรือวันที่
อ่ะฮะ
31 เนี่ยจะเป็นวันที่โลกของคนเป็นและคนตายจะถูกเชื่อมโยงเข้ากันโดยสมบูรณ์และวิญญาณของผู้เสียชีวิตในปีก่อนก็จะถูกปล่อยออกมาจากนรกเพื่อที่จะออกมาตามหาร่างและเข้าสิงร่างนั้นเพื่อยึดร่างและกลับมามีชีวิตตรงนี้เลยทำให้ช
โลกของคนเป็น เปิดเหมือนประตู อ่า ของปีก่อน โอ้โห เอาดีๆนี่คือขนาดพูดนะอาจจะเป็นการรับฟังเรื่องราวแต่ยีขนหัวลุกขึ้นมาเฉยเลยทุกคนก็คือเรื่องพวกนี้จริงๆเหมือนเราเคยได้ยินดีกว่าแต่เราไม่รู้ว่าเป็นประวัติของฮาโลวีนคือเคยได้ยินว่ามันจะมีวันอะไรแบบนี้ที่เป็นประตูของสองโลกนะทุกคนเป็นประตูมิติอะไรแบบนี้แล้วก็มาบรรจบด้วยกันสามารถแบบคือผีก็มาใช้ชีวิตในโลกของคนได้ก็อย่างที่เอฟพูดนะทุกคนก็คือจะมาตามหาร่างอะไรแบบนี้ก็นั่นแหละก็คือเป็นเรื่องราวที่แบบผมถึงบอกไงว่า
วเซลเนี่ยค่อนข้างที่จะกลัวมากและตามความเชื่อของชาวเซลเขาก็จะต้องมีการป้องกันไม่ให้วิญญาณเนี่ยเข้ามายึดร่างเขาได้เขาเลยคิดวิธีป้องกันขึ้นมาอยู่
มันน่าสนใจนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้
2 วิธีโดยวิธีแรกก็คือให้ปิดไฟในบ้านทุกดวงเพื่อให้อากาศภายในบ้านหนาวเย็นวิญญาณจะได้ไม่กล้าเข้ามาใกล้ในบ้านและคิดว่าบ้านนี้เป็นบ้านร้างไม่มีคนอาศัยอยู่หรือวิธีที่
ชาวเซลล์ อ่ะฮะ ทำไมอ่ะ อ๋อไม่มีคน
2 คือให้แต่งกายเป็นผีหรือปีศาจซาตานต่างๆเพื่อหลอกให้วิญีญาณเข้าใจว่าตนไม่ใช่มนุษย์ที่มีกายหยาบและไม่สามารถเข้ามาสิงสู่ได้นั่นเองครับซึ่งตรงนี้นะครับคือตำนานฮาโลวี
อ๋อเพื่อหลอกผ อ่า อืม คือจริงๆอ่ะเรื่องมันก็ต่อเนื่องมาจากการที่วิญญาณจะตามหาร่างตัวเองหรืออาจจะเป็นร่างคนอื่นก็ได้ไม่รู้แล้วมาสิงสู่เพื่อใช้ร่างนั้นถูกไหมและกลายเป็นว่ากลับมามีชีวิตอยู่ดังนั้นการที่ทุกคนต้องมาแต่งตัวเป็นผีเพื่อหลอกผีอีกทีนึงประมาณนั้นมันก็เหมือนเป็นเทศกาลเลยทุกคนก็จะซึมซับกับการเป็นประเพณีในการแต่งผีอะไรแบบนี้ซึ่งจะค่อนข้างคนละแบบกับที่เราปัจจุบันในการ Trick or Treat ซึ่งมันจะเป็นกิจกรรมเพื่อสรรเสริมสร้างกิจกรรมให้กับเด็กๆอะไรเพื่อมีความสนุกสนานซะมากกว่าสำหรับ การ trick or treat หรือการขอขนมนะ
แบบต้นตำรับจริงๆที่มีบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์แต่ตำนานตรงส่วนนี้มันก็ยังมีบางส่วนที่ค่อนข้างที่จะโหดร้ายอยู่เพราะตำนานส่วนใหญ่ของคนสมัยก่อนเกี่ยวกับประเพณีในวันต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะ
อ่า
dark พอสมควรมันไม่ได้โลกสวยเหมือนในยุคปัจจุบันนี้โดยในตำนานบางส่วนเนี่ยเขาได้บันทึกข้อมูลไว้ว่าในสมัยนั้นได้มีการตั้งศาลเตี้ยขึ้นมาและตัดสินคนอื่นโดยอ้างว่าคนคนนั้นเป็นคนที่ถูกผีเข้าและคนที่ถูกอ้างว่าถูกผีเข้าก็จะถูกประหารชีวิตด้วยการเผาทั้งเป็นเพราะคนสมัยก่อนส่วนใหญ่มีความเชื่อว่าพูดผีปีศาจวิญญาณร้ายหรือเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องความเชื่อเนี่ยมักจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีและเป็นความเชื่อที่คนส่วนใหญ่เขาเชื่อกันว่ามีอยู่จริงเขาเลยจะต้องมีการกำจัดตรงส่วนนี้ออกไปและเขาบอกว่าสิ่งเดียวที่จะกำจัดพูดผีปีศาจซาตานที่เข้ามาสิงร่างคนได้อย่างเดียวก็คือจะต้องทำการเผาทั้งเป็นเท่านั้นครับและในเวลาต่อมานะ
อ่า โอ้แต่ตำนานอ่ะ ค่อนข้าง ลี้ลับกว่าปัจจุบัน อ่าฮะ อ๋อ เลยเกี่ยวกับฟักทองไหม อ่า อ๋อน่าสนใจ ทำไม ฟักทอง อ๋ อ จริงๆมันก็บวกกับหลายๆเรื่องนะไปประจบกับหลายๆเรื่องหรือแม้กระทั่งหลายๆคนที่รับชมกันมาใช่ไหมการเผาคือผีหรือแม้กระทั่งแม่มดหรือแบบคนที่มีอาคมอะไรแบบนี้ต้องใช้การเผาเพื่อให้กำจัดเขาออกไปได้คือถ้าเกิดไปฆาตกรรมเขาเขาก็จะกลับมาใหม่ได้ประมาณนั้นซึ่งการเผาเป็นวิธีเดียวสำหรับการรับชมต่างๆนานานะแม้กระทั่งเหลือภาพยนตร์อย่างแวนเฮลซิงอะไรแบบเนี้ยคนนี้เป็นแม่มดหรือคนนั้นเป็นผีอะไรอย่างนี้ก็จะแบบเขาเรียกอะไรก็คือต้องเผาเท่านั้นนะทุกคนถึงจะทำให้กำจัดวิญญาณร้ายนั้นได้
ครับประเพณีตรงนี้ก็ได้มีการถูกดัดแปลงและปรับเปลี่ยนออกไปเนื่องจากว่ามันค่อนข้างที่จะโหดร้ายพอสมควรโดยข้อมูลตรงนี้นะครับถูกยืนยันไว้ว่าในช่วงสมัยศตวรรษแรกของคริสตกาลชาวโรมันได้รับประเพณีวันฮาโลวีนนี้ไปใช้แต่มีการดัดแปลงเล็กน้อยคือได้มีการตัดประเพณีที่ต้องเผาร่างของคนที่ถูกอ้างว่าถูกผีเข้าและจะต้องประหารชีวิตอย่างเดียวเท่านั้นโดยตรงนี้ชาวโรมันได้เปลี่ยนจากการเผาคนจริงๆเป็นการเผาหุ่นและสาปแช่งพูดผีปีศาจแทนนั่นเองครับแต่เรื่องนี้มันก็คือเรื่องของความเชื่อที่บอกถึงพูดผีปีศาจวิญญาณร้ายต่างๆนานามากมายซึ่งถ้าเอาตามความเป็นจริงมันก็ยังเป็นเพียงแค่ความเชื่อและแน่นอนว่าเมื่อเวลายิ่งผ่านไปนานเท่าไหร่ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของพูดผีปีศาจตรงนี้ก็จะเริ่มลดน้อยถอยลงและก็ลดหลั่นกันไปจนคนส่วนใหญ่อาจจะลืมประวัติที่แท้จริงของวันฮาโลวีนและมองเพียงแค่ว่าวันฮาโลวีนคือวันที่แต่งตัวเป็นพูดผีหรือปีศาจเดินเข้าไปเคาะประตูบ้านของคนพร้อมกับพูดว่า
อ่า ไปเผาฟักทองเหรอ อ๋อ เผาหุ่นแทน อ่ะฮะ หาย เริ่มจะหายไป คือ ว่าใช่ อ่า
trick or treat เพื่อแลกกับขนมจำนวน
อันนี้เข้าใจเลยนะทุกคนคือจริงเลยทำไมถึงมา reaction รายการนี้ให้กับทุกคนได้รับชมในวันนี้นะก็ต้องบอกเลยว่าเราเข้าใจโดยตัวผมเองก็เข้าใจแบบนั้นมาตลอดคือฮาโลวีนก็เหมือนการแต่งตัวผีแต่เราอาจจะมีข้อมูลหรือมูลเหตุเล็กๆน้อยๆว่าเป็นวันปล่อยผีประมาณนั้นทุกคนแต่เราก็ไม่เข้าใจถึงเรื่องลึกจริงๆว่าการปล่อยผีออกมาเนี่ยเขามาทำอะไรหรือประมาณไหนที่มาหาร่างอะไรแบบนี้เราจะเข้าใจและคือชินกับการที่แบบว่าเด็กๆหรือแม้กระทั่งผู้ใหญ่ดีกว่าแต่งตัวเป็นผีไปเที่ยวเอยไปสังสรรค์ไป trick or treat เป็นเทศกาลไปซะแล้วประมาณนั้นซะมากกว่าจากเมื่อก่อนคือประวัติอย่างที่เอฟพูดก็คือประวัติเนี่ยแต่ละคนจะต้องแต่งตัวผีเพื่ออยู่บ้านทุกคนทำบ้านให้มันเย็นๆไว้เพื่อให้ผีอ่ะจับอุณหภูมิหรือความร้อนของมนุษย์ไม่ได้ ประมาณนั้นซะมากกว่าแต่กลายว่าปัจจุบันก็อย่างที่บอกไปก็คือมันก็จะเริ่มลดหย่อนลงไปจนหายไปเลยสำหรับประวัตินะทุกคนนี่ก็เป็นการถ่ายทอดอีกมุมหนึ่งแล้วกันสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะนี่คือประวัติของฮาโลวีนนั่นเอง
หนึ่งนั่นเองแต่คุณผู้ชมครับคำว่า trick or treat นี้ ถ้าใครลองไปหาข้อมูลดีๆ หรือข้อมูลเชิงลึก จะรู้ว่ามันไม่ใช่คำพูดธรรมดาที่เด็กควรพูดออกมาเลยเพราะคำว่า trick or treat ตรงนี้มันคือคำที่คล้ายกับบทสวดของพวกที่นับถือลัทธิซาตาน
หลอกหรือขอหลอกหรือเลี้ยง ก่อนหน้านี่คือหลอกหรือเลี้ยง อ๋อ
ซึ่งความหมายของ trick or treat ในความหมายของลัทธิซาตานคือจะทำสัญญากับซาตานหรือไม่แต่ถามว่าผู้ใหญ่ในต่างประเทศเวลาเขาได้ยินคำว่า
มันอยู่ที่ความเชื่อ
trick or treat เขารู้ไหม ส่วนใหญ่ตามข้อมูลเนี่ยเท่าที่ผมไปหามาเขาบอกว่าเขารู้แต่เขาไม่พูด
ไม่รู้ เขารู้
และเขาเชื่อกันว่าเด็กๆเขาก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะส่อไปทางแง่ลบ
อ๋อ
เขาเพียงแค่มาขอขนมแค่นั้นเองครับและผมเชื่อว่าหลายๆคนเวลาได้ยินประวัติหรือว่าคำว่าฮาโลวีนเนี่ยก็น่าจะนึกถึงสัญลักษณ์ประจำวันนี้
ใช่ มันคือความเคยชินที่เรา ชินกับเทศกาล
นั่นก็คือตะเกียงรูปหัวฟักทองหรือตำนานของ
หัวฟักทอง อ่า
Jack O'Lantern ใช่ไหมครับ แต่คุณผู้ชมรู้ไหมครับ ตามข้อมูลที่ผมไปหามา Jack O'Lantern แบบฉบับต้นตำรับไม่ได้เป็นตะเกียงรูปหัวฟักทอง
อ่ะฮะ
แต่เป็นตะเกียงรูปผักกาดครับซึ่งตรงนี้นะครับในช่วงที่ผมหาข้อมูลไปผมก็ค่อนข้างตกใจเหมือนกัน
แล้ว ผักกาด
โดยข้อมูลได้บอกเกี่ยวกับตำนานตะเกียงฟักทองหรือ Jack O'Lantern เนี่ยไว้ว่าในสมัยก่อนได้มีชาวนาคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแจ็คและแจ็คเนี่ยเป็นคนขี้เกียจมากวันๆเอาแต่เที่ยว
อ่า อ๋อ Jack-o'-lantern ไง
กินเหล้าและหลอกคนอื่นไปทั่ว จนวันหนึ่งที่คาดว่าน่าจะเป็นวันสิ้นอายุขัยของแจ็คซาตานก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาให้แจ็คเห็น
lantern ก็คือตะเกียง
เพื่อที่จะมารับวิญญาณของแจ็คไปตัดสินว่าแจ็คจะได้ขึ้นสวรรค์หรือตกนรก
อ่าฮะ
แต่ด้วยความเจ้าเล่ห์ของแจ็คก็ได้หลอกล่อซาตานไปว่า
อ๋อ
ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตข้าขอให้ข้าได้แกล้งคนเป็นครั้งสุดท้าย ด้วยการให้ซาตานแปลงกายเป็นเหรียญและลงไปอยู่ในถุงก่อนที่จะนำไปให้ชาวบ้าน
อ่า
และบอกให้ซาตานแปลงกายกลับมาหลอกชาวบ้านครับ ด้วยคำขอครั้งสุดท้ายของแจ็คและความสนุกของซาตานซาตานจึงตกลงกับข้อเสนอนี้แต่พอถึงเวลาจริง
เป็นเหรียญไปอยู่ในถุง แล้วค่อยแปลงกายเป็นซาตาน อ่าฮะ
ๆ แล้ว เมื่อซาตานแปลงกายเป็นเหรียญและลงไปอยู่ในถุงที่แจ็คเตรียมไว้ ปรากฏว่าในถุงนั้นมีไม้กางเขนอยู่ข้างในเลยทำให้ซาตานเนี่ยไม่สามารถแปลงกายกลับมาร่างเดิมได้
อ๋อ ไม่สามารถแปลงกายกลับมาได้
แจ็คเลยทำการต่อรองกับซาตานว่าขอให้ตัวเขามีอายุขัยเพิ่มขึ้นไปอีก1 ปี
อ๋อ
และอย่ามายุ่งกับเขาอีกจนกว่าจะถึงกำหนด
จริงๆอ่ะมันกลายเป็นเรื่องที่ไปบวกกับถ้าเกิดใครเคยฟังเรื่องของเรื่องราวของแฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ไหมสำหรับไม้กางเขนไม้กายสิทธิ์และผ้าคลุมวิเศษทุกคนสำหรับสามพี่น้องใช่ไหมสำหรับไม้กายสิทธิ์ใช่ไหมก็จะเป็นพี่ชายคนโตอะไรแบบนี้สุดท้ายน้องคนสุดท้องก็เอาผ้าคลุมล่องหนและไม่สามารถทำให้ซาตานดีกว่าไม่สามารถเอาชีวิตเขาได้ซึ่งจริงๆสามพี่น้องถึงอายุขัยแล้วนี่ก็จะเป็นกรณีเดียวกันสำหรับการเล่นลูกเล่นต่างๆกับซาตานหรือแม้กระทั่งว่าเล่นกับวิญญาณของตัวเองในการที่ต้องถูกซาตานเอาไปแล้วประมาณนั้นทุกคน ก็เป็นแบบสิ่งที่แบบ
ซาตานทำอะไรไม่ได้ก็ต้องยอมทำตามที่แจ็คบอกไปและให้สัญญาว่าอีก1ปีจะมารับดวงวิญญาณของแจ็คนั่นเองครับและพอเวลาผ่านมา1ปีซาตานก็ได้ปรากฏตัวต่อหน้าแจ็คอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้ก็คล้ายกับครั้งที่แล้วโดยซาตานก็โดนแจ็คหลอกอีกรอบหนึ่งและบังคับให้ซาตานทำสัญญากับแจ็คว่าให้ทำการต่ออายุขัยของเขาไปอีกและเมื่อสิ้นอายุขัยเขาอย่าทำให้เขาตกนรกซาตานก็ต้องยอมทำตามครับเพราะด้วยสถานะที่ไม่สามารถปฏิเสธได้แต่พอเวลาผ่านไปถึงจุดที่แจ็คจะต้องเสียชีวิตจริงๆปรากฏว่าวิญญาณของแจ็คไม่สามารถไปสถานที่ใดได้เลยไม่ว่าจะเป็นนรกหรือสวรรค์เพราะว่าแจ็คเนี่ยไม่ได้สะสมทำความดีไว้สวรรค์ก็เลยไม่สามารถขึ้นได้และแจ็คก็ได้ทำสัญญากับซาตานไว้ว่าจะไม่สามารถลงนรกได้แจ็คเลยกลายเป็นวิญญาณเล่ร่อนที่จะต้องวนเวียนใช้ชีวิตอยู่บนโลกจนกว่าจะมีการเปลี่ยนคำสัญญาใหม่ซึ่งด้วยความสงสารซาตานที่เห็นแจ็คเป็นสภาพแบบนั้นเลยทำการให้ถ่านไฟจากนรกกับแจ็คไปเพื่อให้แจ็คเนี่ยได้ใช้เป็นไฟส่องทางในการใช้ชีวิตเป็นวิญญาณเล่ร่อนอยู่บนโลกและเมื่อแจ็คได้ถ่านไฟจากนรกมาแจ็คก็ต้องหาวิธีที่จะเก็บรักษามันไว้โดยตอนนั้นแจ็คได้ทำการนำหัวผักกาดมาแกะสลักและเลาะเอาเนื้อในของผักกาดออกหลังจากนั้นก็นำก้อนถ่านของเปลวไฟนรกไปใส่ไว้ในหัวผักกาดและใช้ชีวิตเล่ร่อนเป็นวิญญาณไม่มีที่ไปอยู่บนโลกนั่นเองซึ่งตามตำนานแจ็คโอแลนเทิร์นเนี่ยในหน้าประวัติศาสตร์ได้มีการบันทึกไว้
ข้ อตกลงกับต่อรอง ก็ยืดให้อีก1 ปี ฮะ อ๋อต้องยอมสุดท้ายไม่ได้ตกนรก ไม่ยอมอีกใช่ไหม ทำไมอ่ะ ไม่รับ ไม่ลงนรก ก็เลยเป็นวิญญาณ เล่ร่อนในโลกมนุษย์ อ่า อ่ะฮะ อ่า หัวฟักทองหัวผักกาด อ่า อ๋อมาเลยเป็นผีหัวฟักทองตะเกียง ซึ่งถ้าเกิดใครรู้เรื่องราวอะไรประมาณแบบนี้มันก็เหมือนแบบตะเกียงมันลอยได้แล้วเป็นแบบเป็นฟักทองอะไรประมาณแบบนี้แล้วมีไฟใช่ไหมฟักทองลอยอะไรประมาณแบบนี้ซึ่งจริงๆก็คือผีแจ็คนั่นเองประมาณนั้นทุกคน
อยู่บ่อยครั้งว่าทุกๆวันที่ 31 หรือวันฮาโลวีนจะมีคนพบชายที่ถือไฟหรือสิ่งที่คล้ายกับตะเกียงเดินวนไปวนมาอยู่บริเวณพื้นที่ของหลุมศพหรือในป่าลึกเขาเลยคิดว่าน่าจะเป็นวิญญาณของแจ็คโอแลนเทิร์นนั่นเองตรงนี้เลยทำให้คนเนี่ยค่อนข้างที่จะกลัวและตั้งชื่อตำนานนี้ว่า
วิญญาณของแจ็ค เห็นไหม อ๋อพื้นที่ของหลุมศพ
Jack of the Lantern แต่ในยุคปัจจุบันที่เราเรียก
of the Lantern อ่า
Jack O'Lantern เพราะว่ามันมีการรวบคำให้เรียกง่ายขึ้นนั่นเอง ครับแต่ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะสงสัยเหมือนกันว่าทำไมในยุคปัจจุบัน
of the
Jack O'Lantern หรือว่า Jack of the Lantern เนี่ยถึงไม่เป็นหัวผักกาดที่เป็นไฟแต่กลับเป็นหัวฟักทองที่เป็นตะเกียงแทนถ้าให้อธิบายง่ายๆเนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมให้มีความสวยงามมากขึ้นนั่นเองเพราะว่าวัฒนธรรมวันฮาโลวีนเนี่ยได้ถูกขยายมาถึงแถบฝั่งอเมริกาทางฝั่งอเมริกาเนี่ยเขาก็คิดว่าหัวฟักทองเวลานำมาตัด
ว่าใช่ อ่า ความสวยงาม แต่พูดถึงอะด้วยความเป็นจริงเนี่ยถ้าเกิดที่เรารับฟังมาถูกไหมหัวผักกาดซึ่งจริงๆหัวผักกาดมันก็จะมีผักกาดหลายสีใช่ไหมถ้าเป็นสีเขียวหรือสีม่วงแบบเนี้ยมันก็จะกลายเป็นว่าพอมันส่องประกายไฟออกมามันจะไม่สวยงามซึ่งอันนี้พอเข้าใจได้นะสำหรับการเปลี่ยนเป็นฟักทองที่เป็นสีส้มแล้วมีไฟออกมาจากฟักทองมันก็เลยทำให้ดูสวยงามขึ้นประมาณนั้นเอง
เป็นรูปหน้าคนและทำเป็นตะเกียงมันดูสวยและมันดูลึกลับน่าสยองน่ากลัวกว่าหัวผักกาดนั่นเองครับส่วนแจ็คออแลนเทิร์นที่เราเห็นกันในการ์ตูนหรือเรื่องเล่าหรือตามภาพต่างๆที่เป็นคนหัวขาดถือตะเกียงรูปฟักทองอันนั้นคือการดัดแปลงขึ้นมาแต่จริงๆแล้วแจ็คออแลนเทิร์นเป็นผีที่เป็นวิญญาณเล่ร่อนและไม่ได้เป็นผีหัวขาดแต่อย่างใดเลยครับซึ่งตรงนี้คือทั้งหมดเกี่ยวกับประวัติของวันฮาโลวีน
อ่า เป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ดูสวยงามแค่นั้น ดัดแปลง เป็นผีวิญญาณธรรมดา อ่า อ๋อโอเค โอเคนะทุกคนก็ถ้าเกิดใครรับฟังมาถึงตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลดีๆสำหรับใครที่ยังไม่รู้หรือน้องๆหนูๆที่เข้ามารับฟังนะก็ต้องบอกว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยที่ทำให้เราเปิดโลกเลยว่าหรือแม้กระทั่งว่ารู้ประวัติความเป็นมาของประเพณีฮาโลวีนนี่แหละที่ชาวต่างชาติทำเขาเล่นกันมาหรือแม้กระทั่งสืบทอดกันมาทำให้แบบตอนนี้มีอิทธิพลเข้ามาสู่ในประเทศไทยด้วยประมาณนั้นส่วนใหญ่เลยจริงๆเด็กทุกวันนี้เหมือนรอคอยฮาโลวีนเลยถึงเวลาโรงเรียนใช่ไหมการที่แบบจะแต่งถึงวันฮาโลวีนก็ให้เด็กแต่งชุดเป็นผีเป็นอะไรไปคือเพื่อความสนุกสนานทุกคนด้วยความที่แบบเราไม่รู้หรือความไร้เดียงสาดีกว่าจริงๆไม่ได้พูดถึงแค่เด็กนะสำหรับตัวเราที่เป็นผู้ใหญ่จริงๆก็มีความไร้เดียงสาที่เราไม่รู้เรื่องประวัติความเป็นมาแล้วเราก็เล่นกัน trick or treat ซึ่งจริงๆมันเป็นคำที่ห้ามพูดด้วยซ้ำเหมือนเป็นการทำสัญญากับซาตานประมาณนั้นทุกคนดังนั้นก็ถือว่าใครรับฟังแล้วจะเชื่อหรือไม่เชื่อหรือว่าฟังหูไว้หูอะไรอย่างนี้สำหรับผมจริงๆมันเป็นประวัติที่มีมาเนี่ยผมก็เชื่อนะทุกคนแต่การที่เราจะไปจริงจังหรือแม้กระทั่งว่าละเลิกเทศกาลไปมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วซึ่งเอาจริงๆพอถึงเวลามันก็คงสนุกกันไปแหละเพราะเด็กๆสมัยนี้ก็จะสนุกกับเทศกาลฮาโลวีนด้วยได้แต่งตัวเป็นผีได้แต่งหน้าอะไรแบบนี้ก็ค่อนข้างสนุกสนานกันซะส่วนใหญ่นะก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆหรือน้องๆรู้สึกกันยังไงนะก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้ทุกคนสำหรับผมผมรู้สึกว่าโอเคเราได้รับความรู้เพิ่มเติมแต่ถ้าเกิดถึงขั้นว่าโอเคจะไม่สนใจแบบเขาเรียกอะไรก็คือไปทำตามเลยแบบโอเคไม่พูดไม่อะไรอย่างนี้มันก็เป็นไปได้ยากสำหรับยุคสมัยนี้ก็แล้วกันโอเควันนี้จบไปแล้วนะเพื่อนชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์กันด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่